หนี้นอกระบบในพื้นที่ภาคอีสานนั้นเป็นหนึ่งในประเด็นที่หลายฝ่ายพยายามจะช่วยกันแก้ไขนะครับโดยมองว่าการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมตามกลไกทางกฎหมายน่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
พูดจาดีให้หล่อนเซ็นเอกสารมากมาย อีกทั้งยังแนะนำว่าทั้งบ้านและที่ดินประเมินได้ถึงหกแสน
เรื่องสั้นจากลายเขียน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมให้นักศึกษาและประชาชนที่เข้าร่วมโครงการดิมอีสานครั้งที่สี่ กับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียม ได้ลองฝึกเขียนเรื่องสั้นจากเค้าโครงเรื่องจริงของผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของลูกหนี้ที่ขาดความรู้ด้านกฎหมาย จึงทำให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากนายทุนเงินกู้นอกระบบ
การที่เขาเอาเรื่องจริงมาบอกเล่าให้เราฟังแล้วให้เรารับรู้แล้วนำมาเขียนเป็นเรื่องสั้นนะคะก็ได้ ได้รับรู้ถึงปัญหาจริงๆแล้วว่าคนอีสานเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างน้อยเราก็ได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคนอีสานหรือว่าคนชนชั้นที่เขาไม่มีปากมีเสียง
พวกกู้ยืมเงินจากนายทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทุนเขาไม่ได้เขียนลงสัญญา เอาตั้งแต่กระดาษเปล่าๆมาให้แล้วให้ว่าเอาเจ้าลงซื้อไว้นี่แล้วเจ้ามีโฉนดที่ดินก็เอามาไว้ เออสำหรับราคาว่าเจ้าเสียวเท่าไหร่เอาว่าเอาแสนหนึ่งนี่ก็คอยก็จะให้เจ้าแสนหนึ่ง ตามปกติแล้วนะครับเขายืมแค่แสนหนึ่งนี่เขาที่ลงไว้ว่าสองแสนสามเดือนในส่งขึ้นเขากลับแบบนี้นะครับอันนี้แหละครับตัวอย่างที่ว่าเขาบ่รู้จักกฎหมายตัวนี้มันจึงเกิดความเสียเปรียบกับ ส่วนนายทุนผู้เขารู้เรื่องกฎหมายครับ
นอกจากการแลกเปลี่ยนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหนี้นอกระบบแล้ว การมาเจอกันในครั้งนี้ยังช่วยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย และกลไกการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของลูกหนี้ ทั้งในและนอกระบบด้วย
ก็มาระดมความคิดเห็นจากครูบาอาจารย์นะคะน้องนิสิตนักศึกษาและผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเพื่อที่จะศึกษาสภาพปัญหาว่าเกิดขึ้นยังไงแล้วในแนวคิดนะคะของ บุคคลเหล่านี้คิดว่าการแก้ปัญหาในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบและการสร้างความเป็นธรรมให้เท่าเทียมในพื้นที่นี้เนี่ยคิดว่าแนวทาง ที่น่าจะเป็นนี่ควรเป็นยังไง
การพูดคุยในวันนี้ แม้จะยังไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ในทันที แต่การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกฎหมาย จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายขึ้น ทีมข่าวพลเมืองรายงาน